เพื่อนแบบคมเกิน เพื่อนแบบคมเกินนะครับ เพื่อนแบบคมเกินนะครับก็หัว สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคน และก็สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนด้วยนะฮะตอนนี้ก็อยู่กับพี่อีกแล้วนะ ก็เปิดเข้าเกมมาก็งงเหมือนกันนะเขาเอานี้เข้ามาขายกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ สงสัยเรียกร้องเรื่องคาตานะแน่นอนนะครับ วันนี้ผมก็มีสะสมไว้ในคอลเลคชันแล้วบ้างก็ประมาณสัก3เล่ม ก็ไม่ได้ชอบอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ของมันต้องมีเนาะ <laughs> เอาแกหมดกี่ครั้งก็คำว่าของมันต้องมีนะครับทุกคน โอเคครับ ก็มาถึงเรื่องสเต็ปแบบ Bar1 นั่นเองนะครับผมเขาคือผู้เล่นที่โหดอันดับเบอร์ต้นๆของ ไทยนะตอนนี้เลยก็ได้ว่าได้นะครับผม ก็เขาจะเป็นสเต็ปแบบว่า scope กระโดดยิงนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม ก็จะเท่ๆนะครับ สายทำไฮไลท์ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ก็คือการวางเป้าไว้ที่เท้านะครับ แล้วก็ scope ไปที่ scope ปุ๊บเป้ามันจะล็อกไปที่ตัวใช่ปะแล้วเราจังหวะเรากระโดดเป้ามันจะขึ้นถึงหัวนะครับ เราก็จะมีโอกาสติดหัวมากขึ้นนั่นเองเนาะ ส่วนคลิปสอนนะครับ ก็คือกดไปดูคลิปเก่าพี่ได้เลยครับ ไม่งั้นพี่จะขึ้นตัว i ไว้ให้เลยละกัน เคส่วนเรื่องลากหัวนะครับ มันโบราณไปแล้วหรือยังนะครับสเต็ปนี้ไม่มีคำว่าโบราณแน่นอนครับ คือแบบมันจะอยู่กับเราไปถาวรนะครับไม่ว่าจะอัพ patch ยังไงครับ โอเคเดี๋ยวเราลง rank ให้ดูเลยดีกว่าว่าผมจะยิงแบบ Bar1 ได้หรือเปล่าครับ ไปรับชมกันเลย ไป
Mumgame-Shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง Mumgame-Shop
ตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอ้ตายตายกดผิดมานะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เรามีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว อุ้ยข้างหลังยิงนะ ก็มาเล่นให้แบบ สุ่มมานะ <laughs> เรียกว่าจะกดโซโล่ อุ้ยอุ้ยเขาเรียกอะ อู้เกิน ทุกคนดูเอานะครับผม ก็คนมาหล่อครับ <laughs> ดูดิ มีคนเอา น่ารักเกิน ใครครับเนี่ยมีคนส่งหัวใจให้เฉยเลยนะทุกคน ผู้ชายเปล่า <laughs> ผู้ชายก็บ้าแล้ว ผู้ชายก็บ้าแล้วทุกคน สาวดุนเปล่าพี่ สาวบุญก็บ้าแล้ว เกินไป พวกเองอิจฉาไง พวกเองอิจฉาเกินไป <laughs> เอาเขาฟันนะ เขาฟันเรียกอะไรเอ่ย ให้ไปเอาของปะ เอาโห กระเป๋า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ปึ๊บ เอ้า อะไรอ่ะ โอ้ ใจดีเกิน support บอนี่ support บอนี่ โอ้ ตายตายตาย add เพื่อนไปเล่นด้วยเลยนะทุกคน เจอคนที่ใส่ดีก็ดีไปนะครับผม แบ่งของ โอ้โห ดีเกิน ตอนนี้ก็ได้แต่แบบ ฟาร์มหาคนไปเรื่อยๆนะครับถ้าเจอก็บวกเลยนะ คือตอนนี้ก็เป็นช่วงเก็บ rank ด้วยเพราะว่า rank พี่ก็สูงพอสมควรอยู่เนาะ ก็คือเขาส่วนใหญ่เก็บ rank แหละ rank สูงขนาดนี้ประมาณนี้เนาะ คือใครๆก็อยากจะขึ้น heroic อะเนาะ คือการเดินเกมของเขาครับอ่านง่ายๆเลยนะครับถ้าคนเก็บ rank อยู่จนกว่าวงจะบีบพอวงบีบถึงเดินเข้าวงหรือ อ่านวงขาดแบบว่ามีที่อัพวงเนาะเขาจะรู้วงปุ๊บเขาก็จะมาดักรออยู่ตรงที่ใกล้วงที่สุดอะหรือว่าจะกลางวงนะแล้วแต่คนจะเล่นเลย เราจะเจอเขาได้ก็ตอนไหนก็คือ1เราเดินไปจึ๊บเราได้ยินเสียงเขาขยับอยู่บนบ้าน2คือเขากำลังเดินเข้าขอบวงหรือกลางวงอะเราเจอเขาแน่นอนตอนนั้นอะ ตอนนี้ก็หาตัวยากปกติเป็นปกติเลย แล้ว step เวลาการยิงก็ยิงง่ายๆเนาะ การวางเป้า กับการกระโดดแค่นี้เองใส่ใจแค่นี้พอที่เหลือหยุมหยิมครับฝึกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เป็น ตอนนี้ผมเดินตามแต่ผู้สาวนะครับผม ทุกคนดูเชื่อว่าเป็นผู้สาวนะครับผมโอเคเราถึงจะมีกำลังใจเล่นบวกขึ้น 90% นะครับผมโหดขึ้น 90% แน่นอน <laughs> ตายตายตาย ตอนนี้ก็จะหาคนก่อน <laughs> ดูที่ตัวจับ จังหวะนี้น่าจะมีคนบ้างแหละเพราะว่าใกล้ๆเข้าวงแล้วไง นั่นไง โอ้โหแบบผมอ่านเกมขาดอ่ะทุกคน เกิน IQ 8,000 ป่ะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเขายิงกันอยู่นะเขายิงกันอยู่เขายิงใครอยู่อ่ะเขายิงอยู่วะ เขายิงอยู่นะเขายิงอยู่นะยืนนิ่งๆก็หัวแตกดิครับสวยพี่สวยเอ้าเอ้าพี่ชายไปไหนล่ะไปไหนนะช่วยเพื่อนไม่ทันนะช่วยเพื่อนอุ้ยตังบอกอย่างนี้หลบยี่ต้นหนึ่งทีปุ๊บ <laughs> โอ้เมื่อกี้ไง น้องเขาโดนแทนผมเลยนะครับผมแบบมีฮาคิไง เสียงหลงเลยเมื่อกี้เลยเจอหนึ่งที <laughs> โคตรเวอร์เลยลิ้นพลันเลยนะครับผม คมเกินทุกคน ทักษะนี้ก็แบบว่าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือแบบว่าทุกคนเก่งอยู่แล้วนะเก่งประมาณแบบว่าเปรียบเทียบตัวอะไรดีวะลูฟี่ทุกคนเป็นลูฟี่ ลูฟี่นี่เก่งอยู่แล้วใช่ปะแต่ว่าถ้าเพิ่มแบบ ฮาคิเข้าไปเกียร์4เข้าไป เก่งขึ้นไหมเก่งขึ้นนะแต่ว่ามันก็เป็นลูฟี่เหมือนเดิมอ่ะก็คือคนเดิมแต่ว่า แค่เวลาแบบเรามีทักษะหรือ skill เพิ่มอ่ะเราก็จะแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นนะครับ เช่นแบบว่าเรามีทักษะในการลากหัวแบบปกติอยู่แล้วอันนั้นก็ดีนะครับอันนั้นยิงได้ทั้งระยะใกล้ระยะกลางและไกลนะครับ คือสมบูรณ์แบบแต่ว่าถ้าไกลเกินไปอันนั้นจะยิงไม่ถึงนะแล้วไอ้ปืนลากนะครับจังหวะลาก คือ2เรายิงคมนะครับ คมในนั้นนี่ที่ยังไงนะครับคือเรายิงอะสเปรย์เข้าไปหาฝั่งตรงข้ามแบบโดนทุกเม็ดโดนทุกนัดอันนั้นก็เจ็บเหมือนกันนะยิงแบบ snap มาครับยิงแบบปื๊ดและแอบหรือว่า หาจังหวะเล่นมุมมาครับอันนี้ก็เก่ง2เลยก็คือ3ก็คือจุกนะพวก step จุกนี่แบบ คือเป็น step อะไรที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็พวกอ่านเกมอะไรเงี้ยเนาะ อ้าวโดนแล้วครับโดนแล้วบนเขาอย่าไปช่วยก่อนนะ อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นั่นไงนั่นไงอยู่บนบ้านก็มาดิครับโอ้ยเขาขยับอยู่นะ เขาขยับอยู่นะ step นี้ยิงยากหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเขาขยับเราก็จะยิงไม่ค่อยจะติดนะครับ ถ้าไม่ติดก็ให้ scope ยิงทำปกติไปเลยนะ เห็นปะ step นี้ถ้าเราพลาดขึ้นมาเรายังมีแบบว่า ยังมีโอกาสได้แก้ตัวคือได้ยิงธรรมดาได้เนาะ เห็นไหมถ้าเราพลาดปุ๊บเราก็ยิงธรรมดาได้อุ้ยอุ้ยข้างหลัง ก็มาดิครับก็มาดิครับแตกหนึ่งส่วนพี่สวย โอ้เกือบแตก M14 บ่นี่น่าจะ M14 นะทุกคน เพื่อนเข้าชาร์จคนเดียวอย่างโหด โหดเกิน เฮ้ยสุดจริงนะทุกคน ไปคนเดียวผู้หญิงจริงบ่นี่ <laughs> สาวดุนครับพี่สาวดุนสาวดุนพี่เริ่มลังเลแล้วว่ะทุกคน <laughs> โหดเกิน เฮ้ย อ๋อเหลือคนเดียวเมื่อกี้เหลือคนเดียวโอ้ก็ว่าไป คิดว่าเหลือสองคนเมื่อกี้เซาซ้ำตบไปนี่หว่า ก็บ้าอยู่เนาะสเปรย์กันเด้อ เบื่อจริงๆนะครับเข้ามาทำไมเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเด้อ โอ้ตาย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  เหลือ10 คนสุดท้ายนะครับผม เหลือ8 คนดีกว่าเพราะว่าผมมี2นะ ตึงเหมือนกันนะทุกคน ก็เจอแบบฝีมือดีๆนะ คือ step นี้ถ้าใช้แล้วจังหวะ1-1ได้ได้ไหมครับถามพี่ได้ครับถ้าศัตรู ยิงอยู่ไกลนะครับยิ่งดีเลยครับแล้วหันมาบวกกับเรา แต่ถ้ายากกลางเอาลากดีกว่าถ้าลากอะมันจะไวกว่าเนาะ เพราะว่าจังหวะที่เราลากอะถ้าเราพลาดอะยังตั้งไอวอลทันนะ เอาเฮ้ย เพื่อนแบบคมเกิน เพื่อนแบบคมเกินนะครับเพื่อนแบบคมเกินนะครับก็หัวแตกอะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ช่วยด้วย อุ้ย ตั้งไอวอลก็ดีนะครับ เฮ้ยผมเริ่มสงสัยแล้วนะครับผม <laughs> ผู้หญิงจริงปะวะเฮ้ยผู้หญิงแหละดูเว้ยพี่นายดูดิแต่งตัวดิ อุ้ยอุ้ยโดนโดนน้องสาวโดนน้องสาวเขาโดนนะครับผม เฮ้ยทำไมเล่นคล่องจังวะ B1 คิดเหมือนกันไหม B1 เล่นคล่องเกินไปปะ เฮ้ย ไปดูดิดูดิ เฮ้ยทุกคน ผมว่าผู้ชายปะวะ เรียกแบบเล่นรหัสแฟนอะไรเงี้ย อ่ะโดนโดนโดนโอ้ยตั้งไอวอเฮ้ยเป็นมวยอยู่นะ เฮ้ย มันใช่เหรอ <laughs> ก็มาดิครับไกลๆเงี้ยผมชอบโอ้ไม่เลขนะเขาไม่เลขก็ถือว่าโอเคถือว่าเขารู้เหลี่ยมก็ไปดิครับก็มาดิครับจังหวะวิ่งอย่างนี้อย่าไปงัดนะครับยิงธรรมดาก็แตกยิงธรรมดาก็แตกครับผม <laughs> เฮ้ยใครเหยียบระเบิดใครเหยียบระเบิดผมวะเว้ย บนเขานะบนเขาเหยียบนะแดงแป๊ดเลย เข้าชาร์จดิครับจังหวะนี้ชาร์จแล้ว อุ้ยน้องเขาโดนนะน้องเขาโดน น้องเขาโดนนะผมยังไงยังไงครับผมอยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยก็มาดิครับ เกือบแตกกันนะดูดิโดนยิงมาเมื่อกี้เกือบแตกเอ้ยมีคนช่วยนะ ซ้ายมีนะ เอาคว้างระเบิดมา โอ้ไม่ถึงนะครับผมไม่ถึงโอ้โหดูคว้างดูคว้างไม่เป็นอ่ะ นี่คว้างให้เป็นเดี๋ยวเขาคว้างให้ดู เขาคว้างกันอย่างนี้เขาคว้างกันอย่างนี้เขาคว้างกันดักซ้ายดักขวาหนูดักซ้ายดักขวา <laughs> เอาล้มล้มเอาแตกสวยสวยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเหวอว่ะ โอ้ยดันเข้ามาแล้วเฉย ยังไงดีครับทุกคน เอาเรื่อยก่อนนะเลื่อนเลยนิดเดียวนะ น้องอุ้ยพาระเบิดมา พาระเบิดมาว่าไงแลกเลยครับแลกดีครับลงหนึ่งทีโอ้โหโดนระเบิด โอ้ตายจบเลยทุกคน